สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ของเจเนสนะครับครีมลบถุงใต้ตานะครับ ผมเป็นคนมีรอยย่นบนหน้าผากค่อนข้างจะเยอะนะครับ เรามาลองดูกันว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูนะครับ เริ่มต้นเอา ทิชชู่เปียกหรือสำลีชุบน้ำนะครับ เช็ด ให้สะอาดนะครับ แล้วก็ แกะ ซองมาครับ แตกไว้ในมือนะครับ แตกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็ใช้ ครีมเนี่ยแตะนะครับ แต้มบนหน้าผาก
โอเคครับก็ น้องๆทุกคนนะครับหรือว่าเพื่อนๆอ๋อผมยังเด็กอยู่ แบบว่ามีความฝันนะครับ ก็ อย่าท้อครับ ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ที่สุดทำมันให้ดีที่สุดทำมันด้วยความรักครับแล้ววันคุณจะมาเอง
ให้หมดนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ
คุณจางนะคะเช่นเดียวกันค่ะก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยคือเหมือน
หลังจากนั้นนะครับ ก็เราก็ทำหน้านิ่งๆไว้นะครับ สัก 2-3 นาที
นะคะก็ขอให้ตั้งใจทำนะคะชอบร้องเพลงก็ร้องเพลงต่อไปร้องด้วยความรัก ชาก็ฝากไว้นะคะ
ใช้ลมช่วยหน่อย
ในวงการอาจจะมีเรื่องของโอกาสอะไรเงี้ยที่มันอาจจะหายากหน่อยแต่ทุกวันนี้ ถ้าโอกาสมันไม่วิ่งเข้ามาหาเราเราอยากให้ทุกคนวิ่งเข้าหาโอกาสมากขึ้นแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองรักด้วยแรงที่ตัวเองมีทั้งหมดจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากร้องเพลงหลายคนร้องเพลงเก่งมากแต่ไม่รู้สึกอะไรข้างในเลยการร้องเพลงคือการสื่อสารอยากให้ทุกคน พยายามสื่อสารพยายามมอบความสุขให้กับคนอื่นมากกว่าที่จะนึกถึงแต่เรื่องของการที่จะชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าลืมค่ะโอกาสมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะวิ่งเข้าหามันเองด้วยหรือเปล่านะคะฝากน้องๆไว้ ค่ะ
ผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ใจเป็นหลักด้วยบางครั้งคนเราแบบประกวดครั้งหนึ่งสองครั้งก็เริ่มท้อแท้แล้วแล้วก็ อยากให้กลับมาดูตัวเองด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองขาดตกบกพร่องคืออะไร แล้วโอกาสเข้ามาในชีวิตมันไม่มีมาบ่อยๆนะแต่ว่าถ้ามีแล้วอ่ะคว้าโอกาสนั้นแล้วทำให้มันแบบสุดๆไปเลย ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะครับ
โอ้โห
อายุ14แล้วโอกาสมา
จริงๆด้วยครับ มหัศจรรย์จริงๆเลยครับ อาจจะเป็นคราบนิดนึงเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ นี่ ครับเห็นไหมฮะ ผมจะดูตื้นลงเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ ครีมลบถุงใต้ตาวันนี้นะครับ Instantly Ageless ของ Jeunesse นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับ